ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีก่อนเลยนะครับวันนี้ สมบัติชัดทุกเฟรมพาพี่น้องมาดูวิธีการที่จะ ทำ สระเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ก็ท่อนั้นไปที่หลัง
ของอาจารย์บุญชูกำลังคุยกับ ทาง โชเฟอร์อยู่นะครับ
ไปที่หลังมันวะ อะไรครับ
ตามที่ตกลงกับเถ้าแก่กันไว้นะครับแต่ว่าโชเฟอร์อยากจะถามว่า
วางต่อมาวันนี้เขาต้องเอาดินห้องก่อนบ่ เขา ห่อมาก่อนตอกนี้เขาจะไปพ่อได้ระดับแล้วเขาจะต่อต่อเลย
จะวางดินวางหินยังไงนะครับ
เตรียมตัว
ตอนนี้กำลังวัดพื้นที่กัน อันนี้ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับโกบิโต้ของสองร้อยนะครับ เดินทางเข้ามาพักอยู่นี่ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับก็จะเริ่มงานตั้งแต่ตอนเช้านี่แหละ ครับ ของเถ้าแก่ยางตลาดนะครับนี่ ท่านพ่อจงนี่มีรถสามคันนะครับอยู่ในเครือข่ายลูกชายลูกเขยนี่ สามคันคนขับรถอยู่ที่กุดลังเนี่ยฝีมือยอดเยี่ยมเลยนะครับนี่รถคันนี้มานะครับนี่มา เมื่อวานก็เพิ่งเสร็จจากโคกหนองนาที่บ้านหนองว่าอันทรวิชัยหาสารคามตำบลศรีสุขนะครับ นี่เพิ่ง โรงงานมันจะไม่ทันนะนะครับช่วงนี้งานโคกหนองนาเยอะเยอะมากเลยนะครับตัวนี้ใช้ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่เดินทางทำงานตลอดนะครับ ถ้าเป็นร้อยยี่สิบเป็นอะไรก็ ใช้ มาจกดินขายแหละนะครับ มันไม่ค่อยกินน้ำมันเท่าตัวใหญ่นะตัวใหญ่นี่จกดินขายนี่ไม่ค่อยคุ้ม เมื่อคืนนี้ถามทาง เจ้าของรถแล้วท่านบอกมันไม่ค่อยคุ้มนะมันกินน้ำมันอยู่นะ พี่น้องที่จะใช้รถ แมคโครนะครับมาทำงานก็ให้เลือก ว่าเราจะทำงานหน้างานของเราเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็น เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับช่องของเราที่จะมาแนะนำนะครับ เมื่อคืนคุยกับทางทางโชเฟอร์ทางเถ้าแก่แล้วเขาบอกว่า ถ้าใช้คันใหญ่มาตักดินขาย แบบนั้นไม่ค่อยคุ้มนะครับ สองร้อยขึ้นนี่ไม่ค่อยคุ้มเราต้องใช้ตัว ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ นะครับ คนที่ เป็นเถ้าแก่แมคโครก็เล่นแต่แมคโครเลยครับ เพราะแมคโครเขาเคยทำเงินทำทองให้ก็เล่นแมคโครกันไป ทุนใหญ่ครับทุนใหญ่ จะเป็นกำไรนะครับถ้าเราวางแผนได้ดีๆนะครับ <laughs> โชเฟอร์ครับ ถ้าขับค่าขับเป็นแล้วเขาก็บอกว่ายากนะขับง่ายอยู่นะครับ แต่ว่าคนที่ยังไม่เคยขับต้องไปหาประสบการณ์ก่อนนะครับที่จะมาซื้อรถแมคโครนี่ที่มาขับรถแมคโครนี่นะครับ เวลาขึ้นรถมันเสียวตอนขึ้นรถสิบล้อนี่แหละพี่น้องนะครับ ถ้าไม่มีความเชี่ยวชาญในรถหนักๆใหญ่ๆขนาดนี้ก็ ครับเจ้าแมคโครก็เริ่มทำงานแล้วนะครับช่วงนี้ก็เวลาประมาณเก้านาฬิกานี่ครับ แมคโครโอ้ทางแคบมากนะครับที่เดินทางเข้ามาใน หนองสระนี่ทางก่อนที่จะเข้ามาได้นี่แคบมากนะครับ โอ้ฝีมือมากเลยคนขับนะครับ นี่กำลังรื้อกันแล้วครับนี่ ครับ อันนี้ใหญ่มากครับ แมคโครตัวที่ใหญ่ มากเลย ก็มีใหญ่กว่านี้อีกนะครับนี่นี่อันนี้ 200เลย ก็มีใหญ่กว่านี้อีก งานแบบนี้แหละครับเขาชอบนะครับงาน ลักษณะ ใหญ่ๆ ไอ้แผ่นหินนี่เป็นเรื่องง่ายๆเลยนะครับนี่สำหรับไอ้ตัวใหญ่ๆนี่นะครับ เนี่ย แมคโครตัวเล็กมาดูงานแล้วไม่กล้านะครับเพราะว่ามันมีแผ่นหินนะครับ แต่ว่าตัวใหญ่ๆนี่สบายๆนะครับนี่ เหมือนไม่ได้ออกแรงเลยนะครับ อ่าดูครับดู เหมือนไม่ได้ออกแรงเลย อ่า อ่าแผ่นหินนะครับดูดู ง่ายๆเลยนะครับนี่ นี่นี่นี่แหละครับที่ว่าต้องเลือกใช้รถให้มันถูกงานเนี่ยครับ นี่ ตัวใหญ่ใช้ยังไงตัวเล็กใช้ยังไงนะครับนี่ แรงมากนะ ค่อยแกะนะครับนี่ค่อยๆแกะก่อนนะครับ แกะแล้วแล้วก็ตักมา สุดยอดมากเลยครับ ต้นจานให้ปลูกให้พี่น้องน้ำเด้อครับ นะครับ อ่าโอ้ ดินใหม่กับดินเก่าไม่เหมือนกันนะล้อด้านขวานี่เอียงนะ อย่านะโชเฟอร์เนี่ยนะ อ่า นะครับเอาต้นจานไปปลูกครับ โอ้อย่างแจ่มเลยครับ วางอย่างแจ่มเลย เอาสงสัยได้พิกัดตรงนี้ละมั้งต้นจานนี่ขอบสระนี่ ย้ายต้นจานให้ด้วยโอ้โชเฟอร์สุดยอดมากเลยครับ ตรงนี้จะปลูกแล้วครับนี่ ไม่น่าเชื่อนะ แมคโครปลูกต้นไม้ได้สบายนะครับ นี่ ตรงนี้จะเอามาลงแล้วครับต้นจานโน่นไปวางไว้ตรงโน้นนะครับ เออจะมาลงแล้ว จับไว้จับไว้ เออ เออโอเคโอ้ตรงเปี้ยเลยนะ ได้แล้วเอาได้ได้การได้การ แจ่มเลยแจ่มเลย โอ้โหปลูกต้นไม้ให้ด้วย อะไรใจดีขนาดนี้นะ เนี่ยต้องแบบนี้นะครับต้องเป็นกันเองอย่างนี้นะ อ่าถ้าพี่น้องสนใจนะครับนี่ต้องกันเองอย่างนี้อ่า ก็ติดต่อมาสมบัติชัดทุกเฟรมได้นะครับเดี๋ยวจะพาน้อยโกไป ทำโคกหนองนาให้หรือไปทำสระให้นะโอเคครับ เนี่ยโอเค ถอยไปก่อนก็ได้เดี๋ยววะ พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว เออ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  พอพอพอ โอเคครับรายการครับ